สวัสดีครับผมคลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีง่ายๆเทคนิคง่ายๆที่จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยทนแล้งโตไวแถมยังประหยัดอีกต่างหากนะครับอาจเรียกได้ว่าไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะครับเป็นวิธีการทางธรรมชาติที่บางคนอาจจะทำอยู่แล้วนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันโตไวได้ยังไงต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันจะมีการรองพื้นหลุมอยู่แล้วนะครับซึ่งคลิปการรองพื้นหลุมของผมก็ทำไปทั้งหมดแล้วนะคลิปนี้ผมจะตัดเอาเฉพาะวิธีการบังแสงแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วการบังแสงมันทำให้ต้นไม้โตไวได้ยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอันดับแรกเลยผมก็ไปหาไม้ไผ่มา แล้วก็ผ่าในลักษณะนี้ครับ เสร็จแล้วก็ทำปลายแหลมเพื่อจะไปปักบังแสงนั่นเอง ซึ่งผมก็ปลูกไผ่ไปเยอะนะครับมันจะมีกาบใบไผ่กาบไผ่นะหล่นลงมา ผมก็ไปเก็บเอามา เสร็จแล้วก็เอาไม้ที่ผมแหลมไว้เนี่ยไปปักลงไปทางด้านทิศตะวันตกนะครับ เสร็จแล้วก็กาบใบไผ่เนี่ยไปบังแสงไว้ ซึ่งแสงแดดช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นไปเนี่ยมันเป็นแสงแดดจัดผมไม่ต้องการนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้นไม้ที่เราปลูกใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ต้องการเหมือนกันเพราะว่ามันจะทำให้ใบไหม้ใบเฉานะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ปากใบพืชก็จะปิดนะครับก็จะหรี่ลงเพื่อลดการคายน้ำนั่นเองครับยิ่งต้นพันธุ์ที่อ่อนเหมือนต้นนี้ต้องได้รับการอนุบาลนิดนึงนะครับถึงจะทำให้โตไวทำแบบนี้ก็โตไวนะครับแถมยังทนแล้งด้วยเพราะว่ามันจะช่วยเก็บความชื้นภายใต้ร่มเงาของกาบใบไผ่นะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็ใช้ใบไม้ก็ได้นะอันนี้เป็นใบไม้สักนะครับที่ผมใช้หลายคนสงสัยทำแค่นี้มันทำให้โตไวได้ยังไงทฤษฎีนี้ต้องยกให้ชาลส์ดาร์วินนะครับซึ่งได้สังเกตต้นกล้าของหญ้าแคนารีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับผมสรุปให้ฟังง่ายๆก็คือในสภาวะอับแสงในสภาวะแสงน้อยเนี่ยพืชจะสร้างฮอร์โมนชนิดหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าฮอร์โมนออกซินครับฮอร์โมนชนิดนี้จะถูกผลิตขึ้นมากโดยเฉพาะในช่วงที่พืชได้รับแสงน้อยเหมือนเราปลูกกล้วยข้างต้นพยุงเหมือนพยุงต้นนี้อยู่ข้างต้นกล้วยนะครับเหมือนกับว่าพยุงเนี่ยเบียดขึ้นหาแสงอันที่จริงไม่ใช่นะครับเป็นการทำงานของฮอร์โมนออกซินซึ่งผมเคยทำคลิปอธิบายไปแบบละเอียดแล้วนะครับไม่ใช่พืชต้องการแสงมากนะบริเวณที่ไม่ได้รับแสงเนี่ยมันจะมีสารออกซินเพิ่มมากขึ้นเกิดการแบ่งเซลล์เกิดการขยายเซลล์มากขึ้นทำให้สูงไวทำให้โตไวนั่นเองครับแค่นี้เองเพราะฉะนั้นการบังแสงการพรางแสงในช่วงที่ปลูกใหม่โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงหน้าแล้งเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญหนึ่งละมันจะได้ร่มเงาช่วยเก็บความชื้นและที่สำคัญพืชจะผลิตฮอร์โมนออกซินขึ้นมามากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในสภาวะแสงน้อยนั่นเองครับและที่สำคัญเป็นการอนุบาลต้นกล้าเล็กๆไม่ให้เกิดอาการใบไหม้เพราะว่าแสงแดดช่วงบ่ายเนี่ยมันแรงนะครับถ้าต้นอ่อนๆเนี่ยอาจเกิดอาการใบไหม้พืชก็ต้องสร้างใบใหม่ก็สูญเสียสารอาหารสูญเสียธาตุอาหารตรงนั้นไปอาจเกิดการชะงักการเจริญเติบโตได้ครับเทคนิคนี้ง่ายมากไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยสำหรับคนที่ปลูกไผ่นะครับหรือถ้าใครไม่ได้ทำสวนไผ่ก็อาจจะเอาใบกล้วยหรือใบไม้ก็ได้นะครับมาพรางแสงดูแล้วสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะครับรับรองว่าเราจะไม่ต้องรดน้ำบ่อยและที่สำคัญโตไวด้วยประสิทธิภาพของออกซินนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากกันสำหรับคนทำเกษตรขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอดสวัสดีครับผม